เป็นหัวหน้าจุดนะครับขอบคุณพี่ออฟด้วย
โผผินภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
นะครับแล้วก็น้องๆหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรามา
หน่วย
standby ให้คืนนี้ตลอดคืน
โผผิน ภาพยนตร์นะครับ ก็ทำการทดสอบอยู่ครับตอนนี้
งาน นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทางอสม
นี่ครับโผผินภาพยนตร์นะครับ
ตำบลบางแก้วด้วยนะครับที่มาดูแลเรื่องของ
ตอนนี้ก็ทำการทดสอบอยู่นะครับ
การจุดคัดกรองด้วยนะครับ
แหม
ครับผมแล้วก็มีอีกหลา
คลาสสิกทีเดียวนะครับเครื่องฉายครับ
ยส่วนเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ท่านเจ้าคุณสมภพมีเดินทางมาท่านจะมา
โผผินภาพยนตร์ครับคุณผู้ชมครับหมอคลาสสิกมากครับ
ด้วยตนเองเลยนะครับ หลายท่านก็อย่างที่บอกนะครับ
สุดยอดเลยครับ
หลายท่านเนี่ยตอนนี้รับชมอยู่ทางเพจต่างๆ ที่มีการไลฟ์สดก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนครึ่งหนึ่งก็คงเคยมากราบไหว้ขอพรที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้ นะครับเอาเรียนเชิญนะครับนะท่านพูดถึงที่นี่แล้วหลายท่านก็เคยมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันวันนี้มีโอกาสมาร่วมในงาน
โผผินภาพยนตร์ครับคุณผู้ชมครับ
5 ธันวาวันพ่อแห่งชาติเรียนเชิญนะครับมาติดต้นพระป่ากัน
นี่ครับ โผผินภาพยนตร์ครับคุณผู้ชม
นะครับทุกบาททุกสตางค์กลุ่ม
ตอนนี้ทดสอบอยู่นะครับ
ชมรมอนุรักษ์หนังกลางแปลงจังหวัดฉะเชิงเทรา